เธอได้ขับรถออกมาไกลจากตัวเมือง ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังแวะเติมน้ำมัน เธอเนี่ยก็ได้รับข้อความจากลูซี่หรือน้องสาวฝาแฝดของเธอที่โทรมาเล่าเรื่องงานวันครบรอบเสียชีวิตแม่ของเธอที่จัดขึ้น ดูเหมือนว่ามีน่าเนี่ยจะไม่ได้กลับไปเจอหน้าน้องสาวของเธอมานานหลายปีแล้ว เพราะหลังจากที่แม่เสียไป ไม่กี่ปีต่อมา มีน่าก็ได้หนีออกมาใช้ชีวิตคนเดียวตามลำพัง หลังจากที่ฟังข้อความเสร็จ มีน่าเนี่ยก็ตัดสินใจออกเดินทางต่อ ซึ่งหนังก็จะเผยให้คนดูอย่างเราได้เห็นครับ ว่าที่บริเวณแถวนั้น มันได้มีป้ายประกาศตามหาคนหายแปะเต็มไปหมด โดยเธอได้ขับรถไปตามทางที่ทอดไปสู่ป่าขนาดใหญ่ ซึ่งพอขับเข้ามาได้สักพัก มีน่าก็เริ่มรู้สึกไม่คุ้นชินกับทางที่เธอกำลังขับผ่าน นั่นเนี่ยจะทำให้เธอรู้ตัวแล้วครับ ว่าตัวเองกำลังหลงทาง แถม จี พี เอส ของเธอก็ได้มาขัดข้องอีก จากนั้นจู่ๆ รถของเธอก็เกิดเสียขึ้นมากระทันหัน มีน่าเนี่ยก็ชิบหายแล้วครับ กลางป่าแบบนี้รถก็ดันมาเสีย แถมยังเป็นเวลาใกล้มืดอีก เธอจึงตัดสินใจลงมาจากรถ บริ